สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเรานะครับ แต่ก่อนเพื่อนๆผมไม่เคยให้ความสำคัญในเรื่องของดินในกระถางเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมั่นใจว่า ดินที่เราผสมปลูกใช่ไหม มันดีอ่ะ เนาะ ด้วยความมั่นใจนะครับ พอปลูกไปสักพักหนึ่งอาการของพืช ที่ตามมาก็คือ พืชในกระถางจะมีอาการใบเหลืองบ้าง ไม่สมบูรณ์บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นทุกต้นนะ ก็เลยมาสังเกตดู พยายามดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ สรุปคือผมลองใช้ตัว น้ำหมักตัวหนึ่งตัวยาตัวหนึ่งใช้ดูนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่าอ๋อ ดินในกระถางมันดีอยู่แล้วเนาะแต่ว่ารากพืชมันไม่สามารถที่จะดูดกินมาได้ ก็หมายถึงว่า พืชรากพืชมัน ดินมันดีแต่รากพืชมันดูดไม่ได้นะครับมันก็ส่งผลมาทางใบ ทำให้ใบเล็ก ใบเหลืองเนาะ วันนี้ผมมีทริคนะครับวิธีการ อีกหนึ่งวิธีการจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทดลองนำไปใช้ที่สวนดูนะครับไปดูกัน ตัวที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนวันนี้คือตัวนี้นะครับ EM เนาะ เห็นไหม กลุ่ม จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ดินในกระถางของเรามันสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่า จุลินทรีย์ในกระถางมันมีน้อยเนาะ เราเติม EM เข้าไปนะครับช่วย เพิ่มสารอาหารแร่ธาตุ เขาเรียกว่าเติมอาหารให้กับจุลินทรีย์เนาะ เนี่ยมา วันนี้ผมจะใช้ให้ดูในอัตราส่วนน้ำ1 ลิตรนะครับ เพราะว่าผมจะ ต้องการเพียงแค่รดไม่กี่กระถางเนาะวันก่อนผมทำการรดไปแล้วเนาะผมผสมใส่บัวนะครับ10 ลิตรกับน้ำตัวนี้1แก้ว ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะแต่เป็นแก้วตัวนี้1แก้วนะครับ รดไปแล้วใส่บัวรดน้ำรดเลย เนาะมันได้ผลดีครับ ก็เลยจะมาทำให้ดูวันนี้ นะวิธีการกับน้ำ1 ลิตรนะ ใช้อยู่1แก้วแบบนี้ นี่ ไม่ต้องเยอะนะครับแค่นี้พอ เทใส่ในน้ำ1 ลิตรได้เลยครับ นี่แบบนี้ ไม่ต้องผสมตัวอื่นเนี่ยนะ ใช้เพียงแค่ EM นะครับ มันเป็นการปรับสภาพจุลินทรีย์ในกระถางของเรา จุลินทรีย์บริเวณโคนต้น เนี่ยเพียงเท่านี้ แล้วก็นำไปรดราดในกระถางได้เลย ผักชีใบเลื่อยมีอาการใบเหลืองนะครับ ไม่ต้องไปหาเคมีมาใส่ใช้ EM ประมาณสัก1แก้วครึ่งแก้วนะครับ รดไปเลย เพื่อเติม แร่ธาตุเติม จุลินทรีย์ในดิน ใส่ EM เข้าไปเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ เนี่ยแบบนี้แหละแล้วก็ทำการรดน้ำตามปกตินะ 1-2 วันจะสังเกตได้เลยว่าใบของเราจะเริ่มเขียวขึ้นมาทันที ประเภทของพืชที่มันใบเหลืองใช่ไหม เนี่ย แสดงว่ารากพืชเดินแล้ว พอเดินเสร็จไปเจอกับดินที่มันจุลินทรีย์น้อยแร่ธาตุน้อยเนาะแต่ดินในกระถางเราดีอยู่แล้วนะครับ เราเติม EM เข้าไป ถ้าเป็นกระถางเล็กก็เติมนิดเดียวพอแบบนี้นะครับ เนี่ยพยายามรดให้น้องมันซึมไปอยู่ข้างล่างกระถาง เนาะ ตัวในกระถางของเราอาจจะมีเป็นพวกไส้เดือนพวกจุลินทรีย์ต่างๆเนาะแต่ว่าแร่ธาตุต่างๆมันอาจจะน้อยเนาะ ก็เติมสารอาหารเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแร่ธาตุของจุลินทรีย์ในกระถางนะครับ ที่เห็นชัดคือผักกระถางขนาดเล็ก แบบที่ผมปลูกอยู่นี่นะ มันเห็นชัดคือดินมันมีน้อย เราเติมสารอาหารเท่าไหร่มันก็อยู่ในดินกระถางแค่นี้เอง แต่ก่อนมันเริ่มโทรมนะครับ ผมก็เลยเอา EM มาใส่ สรุปน้องมีอาการพุ่ง มีอาการฟื้นตัวนะครับ มีใบที่ใหญ่ ที่สมบูรณ์เนาะ ก็ถือว่าได้ผลดีมากๆนะครับ พืชที่มีใบขนาดเล็กสารเนมันต้องใบใหญ่ใช่ไหม ดินของเราดีแล้ว เราเติมเข้าไปอีก เป็นสารอาหาร นี่เข้าไป รดเข้าไปเลย เนี่ยผมรอบแรกนะใบน้องจะเล็กมากเลยนะ นี่รดไปได้2 วันนะครับ รู้สึกว่าใบมันเริ่มใหญ่ขึ้น เนี่ย มันมีอัตราการแตกยอด ที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อนๆดู เห็นไหม ใบมันเริ่มมีความใหญ่ขึ้น เนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการดูแลรักษาพืชผักในกระถางของเรา วิธีการง่ายๆนะครับ เนี่ย ใช้ไปเลย สำหรับใครที่ชอบปลูกผักในกระถางแบบผมนะ ผักในกระถางมันเริ่มดูทรงว่า ใบไม่ค่อยโต ใบเล็ก พืชไม่ค่อยงาม นำวิธีการนี้ไปใช้เลยนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการและความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ ปรับใช้ในสวนของพวกเราเนาะเผื่อใครปลูกผักแล้วมันไม่ค่อยงามนะครับ ใช้ตัวนี้ กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ เป็น EM นะ ขวดละเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ เนาะ ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ของผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ไปด้วยเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเรานะครับ ที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ ส่วนพวกเราเห็นคลิปนี้แล้วก็ ไปสังเกตดูผักในกระถางในสวนดู ว่ามันมีความ สมบูรณ์หรือ ใบไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปใช้ดูนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปละ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ